วัสดีค่ะ
สี่
วันนี้ก็มาทำหน้าที่ลูกศิษย์ที่ดีของปู่ วันนี้เป็นวันมรณภาพของหลวงปู่วันที่สิบสามมกราของทุกปี หลวงพ่อท่านเจ้าคุณภาค เอ่อที่ปรึกษาภาคสาม
อันนี้ไม่ได้ปิดทองอะไรเลยนะ
ท่านก็ทำให้หลวงปู่ทุกปีมาตลอด
ข้างล่างตรงไหนหน้าร้าน
จำก็
ไป
ชื่ออะไร
ข้างบนมันไม่
ทุกคนที่มาวันนี้
เอาทอนเรือลำเล็กลำ
ก็มาเพราะว่าแรงศรัทธาแรงใจ
ต้องถามชื่อแล้วชื่อชื่ออะไร
มีความรัก
เออไปที่โอ้
ความศรัทธาของหลวงปู่กับหลวงพ่อแล้วก็แม่ตะเคียน อันนี้เป็นเป็นเรือของเพื่อนที่มาเสริมบารมี
อาริเกต
เพื่อนบอกว่า
อาทิตย์
ไม่ตั้งใจ
เกตแอร์
มาตรงวันหรอก แต่ไม่รู้ว่าอะไรดลใจให้ให้รู้ว่าวันนี้มีการเสริมบารมี เลยได้มาเป็นบุญใหญ่ เพราะว่าหลวงปู่อ่ะ เออ เป็นพระที่นำเรืออันเนี้ย ที่นำเรืออันเนี้ยเป็นต้นฉบับ
แล้วก็แบบไปเลย
ของลำลำนี้เป็นลำแรก ลำที่หลวงปู่ได้สร้างขึ้น เขาเรียกว่าลำลำแรกของของคน และถ้าเกิดคนที่เขารวยขึ้นรวยขึ้น เขาก็จะมาบูชาเรือลำใหญ่ ลำห้าพัน ลำสามหมื่น อีกหน่อยหลวงพ่อก็จะทำลำใหญ่ๆ ไปเรื่อยๆ ใครรวยขึ้นรวยขึ้น ก็จะมาบูชาลำใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น หลวงพ่อเป็นพระที่กตัญญู ทำให้หลวงปู่เจริญรุ่งเรือง ทำให้วัดรุ่งเรืองร่ำรวยมาตลอด
กดประวัติเลย
ก็เจ้าวาดองค์ปัจจุบันนี้แหละค่ะ
เก้าร้อยเก้าสิบ อ๋อหนึ่งพันบาท
ถ้าใครยังไม่รู้จัก ใครยังไม่เคยเห็นท่าน มานะคะ มาวัดเรา วัดผู้น้อยเศรษฐีเรือทอง
หลัก
แล้วจะรวยอย่างที่สมปรารถนาทุกคนค่ะ
แล้วพี่ก็พี่
พอพอเอ่อลุกลุก พ่อเอ่อลุกพ่อตัดสินว่าพอบูชาเรือไปแล้วให้เราปฏิบัติยังไง
อ๋อ ถ้าเราได้บูชาเรือไปแล้ว
บาทเท่าไหร่
ก็เหมือนกับว่าเรารับเทวดาเข้าบ้าน ไปถึงก็เราก็บอกแม่จ๋า หรือหรืออยากจะเรียกอะไรก็เรียก เชิญเข้าบ้านเรานะ ไปเป็นสมาชิกใหม่ ไปช่วยให้กิจการที่ลูกได้ทำ และพรที่ลูกขอ ขอให้สมหวัง ถ้าเกิดนำไปแล้วก็นำเอ่อเรือย่าไป อันนี้เรียกย่านะคะ เรือย่าตะเคียนทองไปไว้ในที่ที่เหมาะสม แล้วก็ให้พูดกับเทวดาว่าถ้าอยากจะทำอะไร อยากจะใช้ชีวิตยังไง ให้อยู่ในบ้านหลังนี้เหมือนบ้านของตัวเอง ไม่ต้องให้ ให้ทักให้ท้วงหรือให้พูดบ่อยๆ บางครั้งลูกๆก็มีภาระที่ต้องทำมาหากิน แต่ว่าให้ย่ารู้หรือว่าแม่รู้ว่า เราอยู่ด้วยกัน เราเป็นส่วนหนึ่งของหัวใจเดียวกันคนละซีก สมองก็คนละซีก ลูกคิดยังไง ย่าคิดยังไง ยิ่งทำดี ย่ายิ่งส่งเสริม ยิ่งทำ ยิ่งทำงานเยอะ ยิ่งขยัน ย่ายิ่งช่วยให้รวย เอ่อย่าไม่ใช่มนุษย์ แต่ย่าเป็นเทวดา ย่าจะให้คือพร พรที่เราขอ ขอสิ่งดีๆ และขอในสิ่งที่เป็นไปได้ ย่าก็จะช่วยเสริมให้พรนั้นเกิดขึ้นเร็ว เร็วขึ้น แล้วเทวดา ถ้าเราทำอะไร เราหุ้นกับเทวดา มันก็ไม่ดีเหรอเจ้าคะ เพราะว่าเทวดาเนี่ยสามารถให้ในสิ่งที่มนุษย์ให้ไม่ได้ แต่มนุษย์สามารถให้เทวดาในสิ่งที่มนุษย์ทำได้ เพราะฉะนั้นเราคิดถึงเขา เขาก็คิดถึงเรา เราก็จะรวยและมีความสุขโชคช่วยไปด้วยกันค่ะ
ครับแล้วจะได้ไม่เรื่องการทำทานได้ทำทาน อ่า
อ๋อ การทำทานเนี่ย
คุณนี่ก็ได้
มันอยู่ที่จิตใต้สำนึกของมนุษย์อยู่แล้วค่ะ ถ้าเกิดเราคิดว่าเราทำแล้วเราไม่ทุกข์ เราทำแบบเรื่อยๆ สะสมเล็กสมน้อยยังมีความสุข เพราะบางครั้งทำทีเดียวมากเกินไป มันล้นมือ มันก็ทำให้เราทุกข์ได้ แต่ถ้าเราทำเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วทำด้วยโดยบังเอิญ สมมติ เอ่อ เราไปเจอ เราไปเห็นในสิ่งที่มองแล้ว เราอยากทำ นั่นแหละเราทำเลย แต่เราอย่าทำจนเราอ่ะต้องกลับไปคิดว่าไม่น่าเลยอะไรเงี้ย มันจะทำให้เราอ่ะไม่มีความสุขและเราจะไม่ได้บุญตรงนั้น ให้คิดว่าสิ่งที่เราทำเราเต็มใจทำ ทำแล้วไม่เกิดทุกข์กับคนรอบข้างกับตัวเรา แล้วก็อุทิศบุญให้ย่า และคำที่เทวดาแม่ธรณีฝาก แม่ตะเคียน แม่พระเพิง แม่พระพาย แม่ธรณี ฝากให้พูด ชี้ทางออก บอกทางรวย ขอเทวดาจงช่วย ให้ลูกๆประสบความสำเร็จ อย่างที่ขอ ขอสิ่งดีๆ ให้ยิ่งได้ดีทวีคูณ ถ้าอยากพูดสิ่งดีกว่านี้ มันก็จะได้ดีตามวาจาเรานะเจ้าคะ วันนี้เป็นวันสำคัญที่เกี่ยวกับหลวงปู่เหมือนกัน แต่ว่าจะขอพูดถึงย่าตะเคียน หรือเราเรียกกันว่าเศรษฐีเรือทอง ส่วนใหญ่แล้วอ่ะ อยากได้ก็มาบูชาย่าไป บางคนก็เรียกแม่ แล้วการบูชาไปแล้ว แต่บางทีบางท่านไม่รู้ไม่เข้าใจ ว่าจะบูชาอย่างไร ว่าจะทำยังไง ให้แม่ได้เกิดบุญญาฤทธิ์ ได้เกิดปาฏิหาริย์ให้กับลูกๆที่ได้รับไป วันนี้ ลูกขอเชิญย่าตะเคียน มาบอกลูกๆ ว่าย่ารู้สึกยังไง แล้วก็จะบอกให้ลูก อยู่กับเทวดายังไง จะได้ไม่รู้สึกผิด จะได้ไม่รู้สึก จะได้ไม่รู้สึกว่ารับย่าไปรับแม่ไป แล้วเหมือนเป็นทุกข์ แต่ความจริงไม่ใช่นะลูก การบูชาเรือ พอรับไปแล้ว ถ้าเรียกแม่เข้าบ้านแล้ว ไม่ต้องอะไรมากเลย เหมือนมีแม่กับลูก ไปอยู่ด้วยกัน ลูกคิดยังไงกับแม่ แม่ก็คิดดีกับลูกเสมอ การบูชาก็คือว่าถ้าลูกมีกิจการอันใด ที่ทำอยู่ ถ้าเกิดมันยังติดขัด ให้แหงนหน้าขึ้น คิดซะว่ามีแม่มีเทวดา คอยช่วยเหลือเราตลอดเวลา แต่ให้เรานึกถึงเขา อย่าลืมเขา ให้อยู่ในใจตลอด และให้พูดว่าแม่จ๋า กิจการของลูก ตอนนี้มันอย่างนี้อย่างนี้ พูดยิ่งพูดดี เทวดาได้ยิน เขาก็จะยิ่งช่วย ลงมาเคียง ลงมาเคียง ลงมาช่วยกิจการ ถ้าสมมุติ วันนี้เราทำแล้วเราได้เงินหนึ่งพันบาท เราเต็มใจที่จะใส่เรือเท่าไหร่ เราก็ใส่ เหมือนเราออมไว้ในเรือ ได้สองพันก็ใส่มากขึ้น ได้สามพันก็ใส่มากขึ้น ยิ่งเงินเต็มเรือเร็วเท่าไหร่ นั่นแหละ คือเรารวยเร็ว รวยขึ้น เงินเข้าบ้านเราเยอะขึ้น และการทำบุญ เราก็พาแม่มาที่นี่ เราจะเจอเพื่อน เจอหัวใจเดียวกัน เจอศรัทธาเดียวกัน ถือเรืออย่างสง่าเดียวกัน แล้วมั่นใจเถอะลูก ถ้าเทวดาอยู่กับเรา เราจะไม่เกิดวิกฤต ไม่เกิดอาเพศ อะไรที่โลกใบนี้กำลังมีการเปลี่ยนแปลง แต่เราจะมีแต่ความสุข เพราะเราอะหัวใจเดียวกัน หัวใจเศรษฐีไงคะ ใครจะไม่ชอบ เป็นเศรษฐีทั้งกายทั้งใจ เงินมีใช้ ในเมื่อเทวดา มีเรือ เรามีตัง เราเอาตังใส่เรือ และเราก็มาที่นี่ ลุงพ่อเจ้าอาวาสท่านเจ้าคุณน่ะ ท่านทำบุญไม่ได้ธรรมดานะคะ ในโลกใบนี้ท่านไม่มีใครทำได้อย่างท่าน ท่านสร้างอะไรก็ใหญ่โตกว่าเขา ทำอะไรก็ระดับประเทศ และตอนนี้กำลังมีโครงการ อันนี้เลย สร้างอุทยาน หลวงพ่อกำลังสร้างอุทยาน ทำจากทองเหลืองใหญ่ที่สุดในประเทศ ถ้าใครยังไม่ ถ้าใครยังไม่เห็นยังไม่ได้สัมผัส มาเลยนะคะ